สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับทุกท่านนะครับ เริ่มต้นวันใหม่นะครับ สิ่งที่ไม่ดีที่ผ่านมาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ให้หมดไป เริ่มต้นวันใหม่วันนี้วันวันแรกของปี ก็ขอพรอันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในแผ่นดินไทย จงปกปักรักษาพี่น้องคนไทยให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ช่วงปีที่ผ่านมาสองปีที่ผ่านมาก็ลำบากกันมากนะครับ ก็ขอให้สิ่งลำบากเหล่านั้นหายไปกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นับจากนี้ไปก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ขอพรอันศักดิ์สิทธิ์โปรดดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุข พรใดว่าล้ำคำใดว่าเลิศ พรใดว่าประเสริฐจงเป็นของทุกท่านตลอดปีและก็ตลอดไปนะครับ โชคดีและมีความสุขกันทุกท่าน สวัสดีครับ